นี่คุณจะเลื่อนอีกนานไหมเนี่ย เลื่อนไปเลื่อนมาผมเวียนหัวจนอ้วกจะแตกอยู่แล้ว
เอายาดมไหมครับ
อ่านออกได้ยังไงอ่ะจอเล็กนิดเดียวเปลี่ยนเถอะ
เปลี่ยนมาใช้ Samsung Galaxy Tab S แท็บเล็ตหน้าจอ 8.4 นิ้ว ใหญ่กว่า อ่านสบายตากว่า ไม่ต้องเลื่อน Samsung Galaxy Tab S